เทคหนึ่ง เบรกแรกของรายการ ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงส์ก็เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมานั้นหมูและหมาก็กลายเป็นคนยามบุญหล่นคนมีวาสนาเป็นถึงนายกรัฐมนตรี Prime Minister ยามบุญหล่นคนมีวาสนาอังกาหน้าอดสูวันนี้เช้าตรู่เดินทางไปภารกิจเหมือน มีความขยันขันแข็งมากตั้งแต่เกิดเรื่องไม่เคยไปเลยช่องบกอุบลราชธานีนอกจากนั้นแล้วนะคะเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตที่ติดประชุมผู้ปกครองนักเรียนตลอดนะคะเกิดมาเป็นผู้มีวาสนาบุญญาบารมีนะคะบุญนาวาสนาใหญ่นะคะในยามตกวันนี้ขนาดไมโครโฟนนักข่าวยังไม่ปราณีเลยแม่งตกใส่หัวโป๊กอุ้ย
ด้านหน้านี้นะครับ คนคนมันเยอะใช่ไหมครับ
นะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีลงอุบลใช่ไหมคะแน่นอนทุกคนก็รู้อย่างรู้อยู่แล้วนะคะอีเวนท์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ไม่ได้มีความจริงใจไก่กาอะไรหรอกค่ะเป็นอีเวนต์สร้างภาพนะคะเป็นอีเวนต์สร้างภาพที่บรรดาทีมการเมืองนายกรัฐมนตรีนะคะจัดให้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีไปแต่อย่างไรก็ตามดิฉันขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะคะว่านายกรัฐมนตรีไม่เคยไปที่จังหวัดอุบลราชธานีตรงช่องบกตั้งแต่เกิดเหตุจนกระทั่งนะคะมีเหตุกับประเทศของฮุนเซน นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีปัญหาที่ช่องบกแต่นายกเนี่ยเสือกลงไปที่แดกน้ำบาดาลที่จังหวัดกาญจนบุรีจำได้ใช่ไหมคะมีปัญหาที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องอุบลราชธานียังรอความหวังว่านายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ดูแลทหารอย่างไรดูแลพื้นที่ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนตรงจังหวัดอุบลราชธานีอย่างไรซึ่งเป็นตะเข็บชายแดนที่ติดนะคะอยู่กับประเทศเขมรและก็เป็นจุดนะคะที่มีการเผาศาลากลางตรีมุกศาลาตรีมุกอ่ะนอกจากนั้นแล้วปุ๊บปรากฏอุบลราชธานีนายกไม่ได้ไปตั้งแต่เกิดเหตุนะคะแต่ปรากฏแกไปแดกน้ำบาดาลอยู่อีเวนต์ของปลัดตุ่มของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะแดกน้ำบาดาลแบบไม่ได้แดกนะคะสร้างภาพจากจังหวัดกาญจนบุรีเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาจากนั้นปรากฏโดนด่าโดนด่าโดนด่านายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ไปอุบลราชธานีตรงช่องบกนะคะจุดที่ไปในสร้างภาพในวันนี้นะคะแต่แกไปที่ไหนรู้ไหมคะแกไปจังหวัดสุรินทร์ คือกูก็งงว่านายกรัฐมนตรีของกูเนี่ยแกสับสนว่าทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกมันเป็นทิศที่มันเป็นทิศเดียวกันหรือเปล่าว่าแกสับสนหรือเปล่าวะแกสับสนว่าช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีมันเป็นพื้นที่ติดกับเขมรแล้วแกไปพื้นที่ติดกับพม่าคือจังหวัดกาญจนบุรีแกงงหรือเปล่าว่าจังหวัดกาญจนบุรีกับจังหวัดอุบลราชธานีแกแกเข้าใจผิดคิดว่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดอุบลบอนะข่อยก็งึดหลายพี่น้องเอ้ยข่อยก็งึดหลายจากนั้นปุ๊บนายกรัฐมนตรีตัดสินใจหลังจากโดนด่าไม่หลายเพลา สามสี่ วันผ่านไปปุ๊บนายกรัฐมนตรีนะคะก็ไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปจังหวัดสุรินทร์ปุ๊บนะคะก็ได้มีการประชุมทางด้านความมั่นคงซึ่งเป็นการประชุมนะคะวันที่ที่นายกรัฐมนตรีไปประชุมนะคะทำเป็นเฟี้ยวฟาดฟาดใส่นะแม่ทัพภาคที่สองเฟี้ยวฟ้าฟาดใส่ไม่ใช่ฟาดใส่นายกนายกไม่ได้วันนั้นที่ไปประชุมที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นชายแดนติดกับเขมรเหมือนกันแต่มันว่ามันเป็นอ่ะลงมาจากอุบลอีกนิดนึงถ้าเกิดใครที่เป็นผู้อยู่ที่บ้านอื่นเมืองอื่นภูมิภาคอื่นไม่รู้จักชายแดนเขมรดิฉันจะไล่ลำดับให้ฟังนะคะ อุบลราชธานีอ่ะอยู่ทางทิศเหนือสุดนะคะเหนือสุดของจังหวัดทางภาคอีสานบนสุดอุบลราชธานีเนี่ยมันจะติดกับทางลาวแล้วก็ติดกับมีบางมีช่องตรงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่ติดอยู่กับเขมรก็แล้วก็ลาวแล้วก็ประเทศไทยนั่นคือจังหวัดอุบลราชธานีมันอยู่ข้างบนสุดจากนั้นถัดลงมามันก็จะเป็นจังหวัดประเภทศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ลงมาอีกก็จะเป็นสุรินทร์แล้วก็ลงไปอีกก็จะเป็นสระแก้วลงไปอีกจะเป็นจันทบุรีลงไปอีกจะเป็นระยองแล้วก็จังหวัดตราดนะคะแล้วชายแดนที่ติดอยู่กับประเทศเขมรก็คือระหว่างไทยเขมรมันจะเป็นตราดแล้วก็เป็นจันทบุรีนะคะถ้าไล่จากข้างใต้ลงไปก็จะเป็นตราดเสร็จแล้วก็จะเป็นจันทบุรีเสร็จแล้วก็จะเป็นสระแก้วเสร็จแล้วก็จะเป็นนะคะจังหวัด สุรินทร์แล้วก็จังหวัด บุรีรัมย์แล้วก็จำไม่ผิดก็ศรีสะเกษแล้วก็จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีประมาณนี้นี่คือชายแดนนะคะทีนี้ไอ้จุดที่มันเกิดเนี่ยตอนที่มีเรื่องครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะมันคือนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนายกไปแดกน้ำบาดาลอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะพอโดนด่าหนักมากปุ๊บไปนัดประชุมทางด้านพวกทหารตำรวจผู้ว่าไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปที่จังหวัดสุรินทร์ทำไมล่ะคะไปที่จังหวัดสุรินทร์ปรากฏว่าสุรินทร์ไม่ใช่ช่องบก ช่องบกอยู่อุบลราชธานีส่วนจังหวัดสุรินทร์อยู่อีสานตอนกลาง พอไปจังหวัดสุรินทร์ปุ๊บแน่นอนสุรินทร์ก็เป็นชายแดนเช่นกันไปก็ได้ว่ามันใกล้ดีสรุปพอไปประชุมปุ๊บวันนั้นก็มีเรื่องถูกต้องใช่ไหมคะ วันนั้นก็มีเรื่องที่ไปฟาดกับผู้ไปฟาดใส่ท่านผู้บัญชาการท่านแม่ทัพภาคที่สองซึ่งเป็นคนถืออัยการศึกในพื้นที่จำได้ใช่ไหมคะจากนั้นปุ๊บไม่ใช่แค่แม่ทัพภาคที่สองหรอก ผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ก็โดนแกฟาด โดนแกค่อนแกขอดแกแคะไปค่อนแคะเขาอีกในภาวะฉุกเฉินในภาวะวิกฤตบอกว่าเขาเนี่ยไประดมเอางบมาจากไหนโดยที่ไม่ขอมหาดไทยไม่ขอไม่ขอมหาดไทย โดยแกไม่รู้โปรเซสราชการเลยว่าการของบมาสร้างที่พักพิงประชาชนในภาวะสงครามมาสร้างหลุมหลบภัยในภาวะสงครามนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาประมาณเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนกว่าจะผ่านงบกว่าจะของบกว่าจะตัดงบกว่าจะ เซ็นงบประมาณออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นงบจากมหาดไทยหรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่ามหาดไทยก็ต้องไปทำเรื่องเข้าครม.ไปของบจากมึงนั่นแหละซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏอีมิรู้สี่อีมิรู้แปดนี่เสือกสึงตึงไม่รู้จักกระบวนการราชการว่าวิธีการอนุมัติงบมันใช้เวลากลไกอย่างไรจริงๆแล้วตัวเองนั่นแหละเป็นคนจะต้องอนุมัติงบกลาง